เปลี่ยนไปแล้วครับ เปลี่ยนไปแล้ว ไม่รู้จะซ่อมเปล่า สกปรกครับ เดี๋ยวว่างๆค่อยถอดล้างลองดู ว่าทำไมมันถึงทำงานตลอดเวลา หรือจะทิ้งไปเลย มันสกปรก ก็เลยมาถอดตัว3/4ดู อันนี้เป็นแบบ steam trap แบบ thermodynamic นะครับ เป็นแผ่น นี่ก็ไม่มีตันไม่มีเตินร่องก็ดี แผ่นก็ดีอยู่ยังไม่สึก เดี๋ยวก็กระดาษทรายละเอียดทำงานล้างขัดซะหน่อย มันเป็นแบบ thermodynamic มันจะยกขึ้นมาแล้วก็ปิดรูนี่ ตับ ตับ ตับนี่ครับ แล้วก็ล้าง strainer มัน อันนี้ล้างไว้ใช้ เอาไปใช้ได้อยู่เนี่ย ล้าง strainer บล็อกเบอร์ 28 มีก็มาจับก็ได้ รอแป๊บ สายวิชามารสมัยก่อนไม่มีบล็อก ต่อแป๊บเอา ล้างแผ่น steam trap แล้วมาดู strainer ตันไหม ไม่ตันครับ ไม่ตัน ประกอบคืน ประกอบ strainer คืนครับ ประกอบอย่างนี้ แผ่นแท่ง strainer หลอด strainer มันตก เวลาขันฝาปิดเข้าไป strainer มันจะเบี้ยว มันไม่ลงร่อง หงายครับ หงาย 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 มันจะตรง มันจะเข้ารูร่องพอดี เสร็จเรียบร้อย ใครเอาไปใช้ก็เอาไป ล้างไว้ให้แล้ว ลองถอดล้างดูครับ ตัวที่สกปรก สกปรก ตัวที่เปลี่ยนมา ไอ้แผ่นนี้มันสึกครับเนี่ย มันเลยดังตับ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  มันเลยทำงาน เหมือนทำงานตลอดเวลา ปกติมันจะเรียบกว่านี้ครับ เวลามันยก มันมากระแทกตัวนี้ครับ เป็นแบบ thermo ที่มีฝาครอบอีกทีหนึ่ง ไม่ว่าจะถอดไม่ออกครับเนี่ย เอากอม้ารับต่อ เดี๋ยวลองเอากระดาษทรายขัดให้เรียบดู ให้เขาไปล้างไว้ ไปให้เขาทดลองไปใช้ ถ้ามันเปิดตลอดก็ทิ้ง ของใหม่มีเยอะแยะ